ค่ะวันนี้นะคะ มุมแปลกไปนิดนึง แล้วภาพก็อาจจะแบบสั่นนิดนึงเนื่องจากว่าวันนี้อุ๊กถือกล้องวิดีโออัดเองนะคะ เพราะว่าได้ฤกษ์งามยามดีสักทีนะคะ หลังจากมี request เข้ามาหลาย request เลยนะคะ ว่าอยากจะดู เอ่อโต๊ะเครื่องแป้งของอุ๊กดูที่เก็บเครื่องสำอางของอุ๊กนะคะ ว่าอุ๊ก มีอะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง ขอโทษที่แบบภาพมันอาจจะเวียนหัวเพราะอุ๊กถือมือนึงแล้วก็ใช้อีกมือนึงอธิบายอย่างเงี้ยเลยนะคะ จะได้แบบ real ๆกันไปเลยเหมือนเหมือนพาชมเหมือนอยู่กับอุ๊กมาดูโต๊ะเครื่องสำอางของอุ๊กที่บ้านอุ๊กอย่างนี้เลย โอเค ด้านหลังนี่ก็คือจะเป็นโต๊ะของอุ๊กเดี๋ยวอุ๊กสลับกล้องนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไป ชมโต๊ะของอุ๊กเลยดีกว่ากลับมาแล้วทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ จากของที่อยู่บนโต๊ะอุ๊กตอนนี้จะบอกว่าเออในชีวิตประจำวันของอุ๊กทุกวันโต๊ะเป็นแบบนี้นะคะ คือแบบไม่ได้จัดเพื่อที่จะมาอัดให้ดูแล้วแบบสวยเป็นพิเศษอะไรเงี้ย คือเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คืออุ๊กให้ดูแบบของจริงเลย ก็เดี๋ยวเราไปทีละมุมเลยนะคะ เอานี่ก่อนดีกว่า ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นเอ่อพวกของอุปกรณ์ที่อุกใช้เกี่ยวกับผมนะคะ ก็จะมีเอ่อสเปรย์ตัดแต่งทรงผมนะ อุกใช้ของ Tresemme มีแบบ Heat Protector อันนี้ก็ของ Tresemme มีเอ่อ ที่เป็นพวกวิตามินบำรุงผมนี่ใช้อุกใช้ของ Schwarzkopf Extra Care นะคะ แล้วก็น้ำมันบำรุงผมอันนี้คือขวดปั๊มมันเสียอุกเลยต้องเปิดใช้เอา อันนี้เป็นของ Innisfree นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกยากันยุง เพราะว่าอุกแพ้ยุงนะคะ ก็คือต้องต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสเปรย์ที่เป็น room diffuser เนาะ เพราะว่าอุกนี้เป็นคนติดแบบกลิ่นหอมๆมาก ชอบเป็นพวกเครื่องหอมนะคะ อันนี้ของ Karmakamet กลิ่น Wisteria Blossom นะคะ ต่อมาเลยก็เป็นพวกตัวนะคะ อุกก็จะมีของ Victoria's Secret นี้เป็นกลิ่น Secret Charm แล้วก็ที่เป็น Body Lotion ผสมน้ำหอม อันนี้คือรุ่น Victoria's Secret Angel Glow นะ กลิ่นนี้อุกชอบมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อ Cool Cool Blink อันนี้ของเอ่อ Baby Kiss ใช้สำหรับวันที่แบบอยากดูผิว bright ขึ้นนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของ เอ่อใน Boots ชื่อแบรนด์อะไรนะเดี๋ยวนะ เอ่อ Boots Glow Lotion Drop มันจะเป็นโลชั่นที่แบบมีเนื้อ shimmer ละเอียดละเอียดอยู่ข้างในอะค่ะ อันนี้ก็ใช้จนจะหมดละ เป็นพวกครีมบำรุงหน้า อันนี้เป็นที่ใช้สำหรับหน้า อันนี้ก็คือให้ทำให้ glow เป็น Etude Nim Aura Volumer นะคะ เบอร์หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ อุ๊กนี่เป็นคนชอบให้ผมดูแบบยุ่งยุ่งนิดนึง ก็จะใช้อันนี้ของ Oscar Blandi เป็น matte pomade นะคะ ก็จะเป็นเหมือน pomade ที่ทำให้แบบ matte matte ผมดูยุ่งยุ่งขยุ่มขยุ่มเนาะ อันนี้เป็น Lancôme นะคะ ครีมทาหน้าของ Long Expert เยอะแยะเลย อันนี้เป็นพวกเจลว่านหางอะโลเวล่า แล้วก็ครีมกันแดดของ เอ่อ นี่เลย Nature Republic นะคะ Aloe Vera ยู วี Daily Sun Gel นะ แล้วก็มาถึงอันนี้ก็คือเป็นของ Guerlain ไอตัวแป้ง Meteorite ของเขา อุ๊กใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง แทงโรส เบอร์หนึ่ง ก็มีทั่วไป Laneige Sleeping Mask อันนี้ชอบมากใช้ดี แล้วก็ Charlotte Tilbury Magic Cream ที่ใช้จนแบบหมดไปแล้วนะคะ อันนี้คือ Tom Ford Souffle เป็นครีมที่อุ๊กใช้บูสต์ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ผิวดูกระชับขึ้น แล้วก็เต่งตึงขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้น ก็จะเป็นรีเทนเนอร์ของอุ๊ก แล้วก็เป็นพวก body butter เนาะ น้ำหอมนะคะ จริงๆเราอุ๊กแบบมีเยอะมาก แล้วก็เพิ่งโละทิ้งไปก่อนจะถ่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นของ Anna Sui Givenchy เอ่อ Marc Jacobs Valentino Coep เอ่อ Penhaligon ที่นำเสนอสุดคืออันนี้ ของ Penhaligon คือเอออันนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์ของราชวงศ์อังกฤษนะคะ ซึ่งเพิ่งเขาก็มีเอ่ออนุญาตนะคะ ให้สามารถทำขายออกมาเพื่อให้คนอื่นใช้ด้วยนอกจากคนในราชวงศ์กลิ่นที่อุกใช้คือกลิ่น Artemisia นะคะ ยี่ห้อ Penhaligon นี่อุกเห็นที่พารากอนก็มีที่เอ็มโคเทียก็มีลองไปดูกันได้นะ น่ารักมาก ต่อมาเลยอันนี้ก็คือเป็นพวกเจลล้างมือแล้วก็แป้งเด็กว่าอุกจะติดความสะอาดนะคะ ก็จะพกเจลล้างมือแล้วก็ อันนี้คือ blush on Ladurée นะคะ ที่เป็นกลีบกุหลาบเนาะ เนี่ย เป็นกลีบกุหลาบสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ เอ่อเป็นพวกแปรงแต่งหน้านะคะของอุ๊ก แล้วก็มีอันนี้คือจะเป็นก็มี น้องจิวสจวตนะคะ อยู่ตรงนี้ เละเทะมาก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกรองพื้นที่แบบเป็นขวดนะคะ มีอะไรบ้าง Chanel Le Blanc de Chanel Base Chanel Vita Lumiere Aqua นะคะ รองพื้น Burberry Fresh Glow Burberry Fresh Glow Base เนาะ L'Oreal นะคะ Lucent Magic Primer Holika Holika Aqua Petit Jelly บี บี Cream Bourjois นะคะ Healthy Mix Foundation Tom Ford Foundation นะคะ Guerlain Meteorite Primer แล้วก็ที่ใช้ทุกวันเลยคือ Guerlain เอ่อตัว Paro Gold นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Dior Nude Air นะคะ Foundation อุก็ไล่ไป Dior Skin Star Base นะคะของ Dior เป็น Dior Snow Base สีฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นรองพื้นของ Shiseido ที่เป็นแบบ waterproof เอส พี เอฟ สามสิบหก ใช่ พี เอ บวกบวกบวก เป็นแบบ stick ใช้ง่ายๆเนาะ แล้วก็เอ่อ Royal บี บี Cream แล้วก็กบเหลาดินสอของ Chanel อันนี้สภาพกลางมาก ได้มากับเอ่อดินสอเขียนขอบปาก แล้วก็จะมีขยะถังขยะเล็กๆเอาไว้ให้อุกทิ้งนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องประดับของอุก อุกเป็นคนแบบใส่ต่างหูไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเออใส่ตลอดคู่เดิมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแหวนสองวงที่แบบอุกใส่ประจำที่คุณแม่ให้มา แล้วก็แว่นตาสายตาของอุกนะคะ ถ้าเกิดเคยเห็นตอนแบบอุกใส่ในคลิปแว่นอันนี้ของมิวมิวนะคะ เผื่อแบบอยากดู จึง นี่เลย อันนี้เป็นแบบลิ้นชักแรกนะคะ ก็จะเป็นพวก อันนี้ก็จะเป็นพวก cushion นะคะ ก็จะมีทั้งของแบบ Royal Givenchy Innisfree อันนี้แป้งของ เอ่อ ยี่ห้อนี้อะไรนะ Soap and Glory ใช่ ที่อยู่ในบูธ cushion ของ Laneige นะคะ นี่เลย มีสองเบอร์ แล้วก็ เอ่อ ยิปแซงเนาะ อันนี้ของ Etude House เป็น base สีชมพู แล้วก็ของ cushion ของ Dior แล้วก็จะไล่มาเป็น เอ่อ Stila อันนี้เป็น primer แบบ prime รูขุมขนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น blush ของ Bobbi Brown แต่ว่าตัวแพ็กเกจมันเสียเนี่ย มันปิดไม่อยู่อ่ะ อันนี้คือสี Antiqua สีชมพูแบบสวยมากอะแบบ nude nude ใช้ได้ทุกวัน ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้สุภาพนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ MAC Lightscapade เอ่อ Chanel นะคะ bronzer แป้ง Etude Pudding Pack แป้งดินน้ำมันนะคะ เวอร์ยี่สิบสอง บาบาร่าก็มี อันนี้ของไอ้นี่คามาดก็มีก็ลองหมด แล้วก็ เอ่อ bronzer ของ MAC นะคะ อันนี้คืออะไรนะ ไอ Champagne Pop ของ Becca Shimmering Skin Perfector นี้แป้งผสมรองพื้นของ Anna Sui นะคะ ตลับสวยมาก ชอบมาก แล้วก็อันนี้คือเป็นรองพื้นรุ่น เนี่ยอุกใช้สีเบจเป็น Long Wear Even Finish Compact เป็นรองพื้นเนื้อครีมของ Bobbi Brown นะคะ ไล่แล้วก็อ๋อนี่มีอันนึงเป็น brush on ของ Anna Sui เหมือนกัน อุกชอบเครื่องสำอาง Anna Sui นะ ไม่ค่อยออกมาโชว์ แต่ว่ามีเยอะเพราะว่า เออมันกลิ่นหอมกุหลาบนะคะ อุกชอบกลิ่นกุหลาบ อันนี้เป็น eyeshadow ของเอ่อ L'Oreal นะคะ เป็นรุ่นที่อุกเคยแบบใช้เป็นใน favorite แล้วก็นี่ของ Kate Brow Shade Eye Contour ของ Canmake ที่เห็นบ่อยๆ แบบใช้จนจะหมดแล้วอะแปรงอันนี้อุกได้มาจากปัดแก้มของ Chanel เอาไว้ใช้เนาะ แล้วก็เป็นพวก eyeshadow ของ Dior แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะของ Dior อันนี้ก็ eyeshadow ของ Dior อีกเหมือนกัน มีของ Dior แอบเยอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ Dior เป็น limited หมดเลยนะคะ blush on ของเอ่อ Estee Lauder แป้งฝุ่นของ Dior นะคะที่ใช้ทุกวัน รุ่นที่เป็นเนื้อแป้งสีชมพู อันนี้เป็นแปรงคาบุกิที่แถมมากับไฮไลท์ของ Dior นะคะ มันจะหน้าตาเป็นแบบเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้เยินๆ อันนี้ด้านในที่เห็นนี่คือเป็น palette eyeshadow Look at My Eye ของ Etude มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลุมนะคะ ซึ่งเนี่ยอุกกำลังจะแบบเออสะสมให้มันครบอยู่ ตอนนี้ออเดอร์มาแล้วครบละ แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวรอถึงเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็ อันนี้เป็น eyeshadow แบบเดี่ยวๆเนาะ ก็จะมีทั้งแบบของ Catrice Etude Innisfree เอ่อ Colourpop อย่างเงี้ย Kate Seventeen Mac Mac ก็มีแล้วก็ เอ่อ นี่ของ Mac อันนี้เป็นของ Canmake ที่เป็นแบบครีม glitter อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นพวก glitter ที่เป็นแบบ loose เป็นผงๆของ เอ่อ Candy Hard Candy ของอเมริกานะคะ แล้วก็ eyeshadow ของ Three เป็น palette เล็กๆ ที่มีสองสี อันนี้อุกก็ใช้บ่อยเนาะเยินนิดนึง แล้วก็ต่อมาเลยก็เป็นนี้จะเป็นพวก palette ก็จะมี Naked หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น eyeshadow เดี่ยวของ Bobbi Brown สองสี L'Oreal La Palette Nude สี Rose นะคะ อันนี้อุกก็ชอบ นี่ของ Maybelline Botanical นะคะ ซื้อมา Botanic จากในบูธราคาไม่แพง ก็อันนี้ของ Lancôme นะคะ เป็น eyeshadow เดี่ยว ไว้ตรงนี้เลย นี่เป็นของ Lit Cosmetics นะคะ เป็นแบบ loose glitter นี่เลย น่ารัก แล้วก็อันนี้ของตรีนะคะ เป็นอุ๊กชอบอันนี้ของตรีมาก ว่าจะไปซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็น loose eyeshadow เนาะ อุ๊กชอบอุ๊กว่ามันใช้แล้วแบบมันสวยแล้ว texture มันดูแพง อันนี้คือ Sleek Matte อุ๊กใช้ Matte version สองนะคะ โอเค อ่าแล้วก็อันนี้เป็น Tom Ford นะคะ palette ที่แบบมันจะมี highlight contour blush on แล้วก็อันนี้เป็น cream blush เป็น eyeshadow นะคะของ Tom Ford สีเอ่อ Coco Mirage แล้วก็เป็นไฮไลท์แบบ Duo Highlight อันนี้เปื้อนอะไรสักอย่างนะคะ เป็นแบบ Duo Highlight สี Mood Light ที่มันจะมีไฮไลท์สองสี ก็ จบไปตรงนี้มันจะเป็นพวกแบบ cream shadow นะคะ ก็จะมีแบบ MAC Holika เอ้ยนี่ไม่ใช่นี่ของ Peripera Jewel Pot แล้วก็ มีแบบ Tom Ford Bobbi Brown Chanel Dior นะคะ อยู่ในนี้ เป็น cream shadow นี่ก็ฟองน้ำ Real Technique เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกคอนซีลเลอร์ทั้งหมดเลยยุคนี้ ก็จะมี Yves Saint Touche Éclat ที่ใช้ชอบก็จะเป็น D S A M Yves Saint เอ่อ collection เนี่ยนะคะที่ใช้บ่อยๆ Shiseido Bobbi Brown ที่เป็นแบบ เอ่อ คอนซีลเลอร์กับ corrector นี่ก็ใช้ดีนะคะ สำหรับงานผิวๆเนาะ ในนี้ก็จะเป็น blush on แบบ ฝุ่นครีมเล็กๆ ก็จะมีแบบของ Etude House Canmake นี่ของ Skin Food แบบเป็นครีม เนี่ยสไลด์เอานะ เป็นแบบครีม บี เอส ซี ก็มี นี่ของแบบ Missha สีชมพูนมนมอ่อนๆ น่ารักน่ารักก็มี เป็นพวก blush on เล็กๆ ที่ไม่ใช่ตลับใหญ่ๆนะคะ ก็จะเก็บไว้ตรงนี้